เป็นคำสั่งขององค์ฟ้าลั่นไงพระเจ้าค่ะ
ใคร
ฟ้าลั่น
พ่อกู
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะก็จำได้อะนะ สั่งไว้ว่า พระองค์ท่านจะฆ่าวีรเสนได้ก็ต่อเมื่อพระองค์ท่านอายุครบ20 พรรษาเท่านั้น พระองค์คงฆ่าไม่ได้เพราะตรงนี้พระองค์เพิ่งจะครบ48เต็มพระเจ้าค่ะ48 49 20อีกตั้ง2 ปีนะ
เลขบ้านพ่อมึง8 49 20เยอะกว่ามึงกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นพระเจ้าค่ะเห็นพระองค์เหงาๆเล่นเพื่อนด้วย
โชคดีนะที่กูยังไม่ถึง20
คนที่นี่เขาโหไชยาไม่ถึง20